Bitcoin ทำทรง New High อัตรา hash rate ของ Bitcoin ครับทำทรงคล้ายกับปี 2020 ครับ ก่อน halving คาดว่าราคาเนี่ยอาจจะทำ New High นะครับ ปี 2022 ครับเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับนักลงทุนคริปโตนะขณะเดียวกัน ปีที่ผ่านมาก็ยังเป็นปีที่โหดร้ายสำหรับนักขุด Bitcoin อีกด้วยนะครับ เนื่องจากว่าราคา Bitcoin เนี่ยลดลงนะในขณะที่ต้นทุนค่าไฟเนี่ยแพงขึ้นนะครับ ดังนั้นนักขุดจำนวนมากจึงขาดทุนครับ แม้ว่าพวกเขาจะทำเหมืองตลอดทั้งปีก็ตามนะ จนนักขุดบิตคอยน์หลายรายเนี่ยต้องจำใจขายอุปกรณ์ทำมาหากินของพวกเขาแล้วนะครับ อุตสาหกรรมเหมืองแร่ในปีที่แล้วครับได้แสดงให้เห็นถึงความอุตสาหะและก็ความอดทนนะต่อความเจ็บปวดของนักขุดครับ แต่ในปัจจุบันเมื่อราคาบิตคอยน์ฟื้นตัวขึ้นอีกครั้ง นักขุดจึงหันกลับมานะเข้ามามีส่วนร่วมกับเครือข่ายมากขึ้นครับ ซึ่งส่งผลให้อัตรา hash rate ของ Bitcoin สูงขึ้นเช่นกันนะครับ ทั้งนี้เนี่ยจากข้อมูลพบว่าการที่จำนวนนักขุด Bitcoin เพิ่มขึ้นอย่างมากนั้นนะได้ส่งผลให้อัตรา hash rate ของ Bitcoin ครับพุ่งสูงจนแตะจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับหรือว่า all time high นั่นเองนะอย่างไรก็ตามครับอัตรา hash rate ของ Bitcoin กลับไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับโดยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอัตรา hash rate ก็ลดลงเล็กน้อย เนื่องจากว่านักขุดบางรายเนี่ยถอนตัวจากเครือข่ายครับเมื่อเห็นราคา Bitcoin ลดลงนะครับการเติบโตในลักษณะนี้ค่อนข้างคล้ายกับช่วงก่อนทำ halving ครับในปี 2020 ครับ เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยราคาของ Bitcoin เนี่ยได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่อัตรา hash rate ของ Bitcoin เติบโตอย่างก้าวกระโดดครับท่ามกลางการรอคอย halving ครั้งต่อไปเช่นเดียวกับปัจจุบันครับ สิ่งที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นว่าถึงแม้หลังตลาดหมีในปี 2022 จะยาวนานกว่าและโหดร้ายกว่าตลาดหมีในปี 2018 นะครับ แต่นักขุดก็ยังคงผลักดันเครือข่าย Bitcoin ต่อไปด้วยความมั่นใจว่าพวกเขาจะรอดพ้นทุกวิกฤตไปได้ในท้ายที่สุดนะครับ คือการดู Bitcoin นะเราต้องดูจากสถิติที่เกิดขึ้นทุกๆ 4 ปี โดยเฉพาะช่วง halving นะครับ เพราะมันจะมีการเปลี่ยนนะของเรื่องของราคาอยู่เสมอ มันจะมีการย่อและขึ้นย่อและขึ้นย่อและขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆสำหรับผมรู้สึกว่า บิตคอยน์ตามสถิติเนี่ยไม่เคยทำให้คนที่ถือครองแบบถือโฮนะรอนานๆเนี่ยผิดหวังเลย ไม่เคยผิดหวังเลยฮะ มันขึ้นไปเกินความคาดหมายอยู่เสมอนะครับ เพราะแน่นอนที่สุด Bitcoin มีอย่างจำกัดนะครับ และมันก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ขุดยากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ ยิ่งยากขึ้นเท่าไหร่มูลค่ามันยิ่งมีโอกาสจะสูงขึ้นมากเท่านั้น ถึงแม้ว่าอาจต้องใช้เวลาอีก 100 ปีฮะกว่าจะขุดได้หมด แต่เชื่อเถอะครับกว่าจะถึงวันนั้น เราไม่รู้เลยครับว่าราคา Bitcoin จะไปไกลสักแค่ไหน เพราะมันมาไกลมากๆแล้วจริงๆนะ ถึงทุกวันนี้มันจะย่อลงมานะ 20,000 กว่าๆแต่มันก็ไกลกว่าจุดเริ่มต้นที่มันมาจากศูนย์นะครับ มากๆแล้วนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะครับ ใครที่ถือรอได้ขอให้ถือรอต่อไปนะครับ ใจเย็นๆนะใครไม่เคยมีก็เข้ามาถือได้เล็กๆน้อยๆก็ถือเอาไว้นะครับ ดีกว่าไม่มีเลยนะครับนะเป็น1ใน 20 ล้านดีกว่านะครับโอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์คุณนะครับ ยังไงก็ support ช่องนี้ครับด้วยการติดตาม ZKBstudio ทุกวันครับนะมี Cryptotalk เนี่ยทุกวันเลย 8 โมงเช้านะครับ อัปเดตข่าวสารข้อมูลคริปโตแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ support ช่องนี้ด้วยการเติมเงินครับมาที่ True Money Wallet ครับด้านล่างนี้ตามเบอร์นี้เลยครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ